สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีเป็นข่าวสาธารณะเกี่ยวกับความขัดแย้งในเรื่องคดีระหว่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ประกอบด้วยนายฉัตรชัยพรหมเลิศอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยประธานกรรมการนายชาติพงษ์จิรพันธ์อดีตรองอัยการสูงสุดกรรมการและพลตำรวจเอกวินัยทองสองอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรรมการและเลขานุการใช้เวลากว่าสองเดือนในการแสวงหาข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านมากที่สุดพร้อมเสนอรายงานสรุปต่อนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว รายงานระบุว่าเนื้อหาบางส่วน ชี้ถึงการเกิดความขัดแย้งกันจริงในหลายระดับชั้นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งผลต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นจากประชาชนเป็นอย่างมาก ที่สำคัญคือทั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีประเด็นที่ถูกกล่าวหาทั้งคดีแพ่งอาญาและด้านวินัยซึ่งจะมีขั้นตอนตามกฎหมายมีการดำเนินการขององค์กรอิสระคือปปช.โดยคณะกรรมการได้แยกประเด็นการถูกกล่าวหาของทั้งสองคนให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาอย่างชัดเจน หลังจากนี้จะเป็นหน้าที่ในการพิจารณาของนายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีดูแลงานด้านกฎหมายว่าจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปอย่างไรและจะชี้แจงแถลงข่าววันไหน ทั้งนี้ได้มีกระแสข่าวว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลจะได้กลับเข้าไปทำงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนมีกำหนดเกษียณอายุราชการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีสาเหตุไม่สามารถสรุปชี้มูลความผิดใดได้ข้อร้องเรียนเรื่องซุกบ้านพักที่อังกฤษเป็นการดำเนินการขององค์กรอิสระคือปปช.ขณะที่ในส่วนของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานยังไม่สามารถกลับเข้ารับราชการได้เพราะยังต้องรอผลการสอบสวนของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกพคตร ก่อนหน้านี้ความคืบหน้าจากชุดคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความขัดแย้งในเรื่องคดีของบุคลากร ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งขึ้นว่าการสอบสวนประเด็นความขัดแย้งสองนายพลระหว่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ขั้นตอนหลังจากนี้คณะกรรมการจะยื่นหนังสือสรุปผลการสอบสวนของประเด็นดังกล่าวให้นายกรัฐมนตรีรับทราบภายในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้พิจารณาดำเนินการต่อไป ส่วนจะมีการจัดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนหรือไม่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของนายกรัฐมนตรี สำหรับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ตั้งขึ้นชุดนี้ประกอบด้วยนายฉัตรชัยพรหมเลิศอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานมีคณะกรรมการประกอบด้วยนายชาติพงษ์จิรพันธ์อดีตรองอัยการสูงสุดและพลตำรวจเอกวินัยทองสองอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกรอบระยะเวลาในการสอบสวน หกสิบ วัน มีการขอขยายเวลา สามสิบ วัน ให้เหตุผลว่าต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินเพิ่มเติม เนื่องจากข้อมูลมีความซับซ้อนพัวพันหลายฝ่าย ก่อนหน้านี้ หนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความขัดแย้งในเรื่องคดีบุคลากรภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกวินัยทองสอง กล่าวถึงความคืบหน้าของการสอบสวนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่พัวพันเส้นทางการเงินเว็บพนันออนไลน์ ระบุว่าการชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับผลการสอบของสองพลตำรวจเอกจะถูกเลื่อนออกไปเป็นสัปดาห์หน้าจากเดิมกำหนดไว้ในสัปดาห์นี้เนื่องจากรายละเอียดผลการสอบสวนทั้งหมดต้องมีคณะกรรมการสามคนประกอบด้วยตนเองนายฉัตรชัยพรหมเลิศอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยและนายชาติพงศ์จิรพันธ์มาร่วมชี้แจงด้วยเพื่อจะได้สามารถตอบข้อซักถามและรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องผลการสอบได้อย่างครอบคลุม ที่ผ่านมาทางคณะกรรมการตรวจสอบนายตำรวจทั้งสองฝ่ายไปเกือบสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ต้องยอมรับว่ามีบางส่วน ของข้อมูลที่จะต้องมีการพิจารณาให้ถี่ถ้วนโดยเฉพาะเส้นทางการเงินซึ่งต้องผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดเนื่องจากพบข้อมูลมีความซับซ้อนพัวพันหลายบุคคล พลตำรวจเอกวินัยบอกว่าในส่วนผลการสอบของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังไม่เรียบร้อยขณะที่ข้อมูลฝั่งของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่เจ้าตัวได้เดินทางเข้ามาให้ปากคำด้วยตนเองก่อนหน้านี้รวมทั้งที่ภรรยาและพี่ชายส่งหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรให้กับทางคณะกรรมการแต่ทั้งหมดการพิจารณาจะไม่ทันกรอบในระยะเวลา หกสิบ วันซึ่งจะตรงกับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ ฉะนั้นจะมีการทำเรื่องถึงนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้แต่งตั้งคณะกรรมการขอขยายกรอบระยะเวลาไปอีก สามสิบ วัน ทั้งนี้ขอยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับคำสั่งที่จะให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กลับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่เนื่องจากคำสั่งดังกล่าวถือเป็นดุลยพินิจของนายกรัฐมนตรี ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พลตำรวจเอกวินัยทองสองหนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีปรากฏเป็นข่าวต่อสาธารณะ เกี่ยวกับความขัดแย้งในเรื่องคดีของบุคลากรภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งขึ้นเปิดเผยว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการเชิญพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาให้ถ้อยคำกับคณะกรรมการแล้วส่วนรายละเอียดไม่ขอเปิดเผยและจะมีการนัดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนภายในสัปดาห์หน้าซึ่งจะชี้แจงทุกประเด็นรวมถึงจะตอบคำถามในประเด็นเกี่ยวกับเครือญาติของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ด้วยเช่นกัน ส่วนการสอบปากคำพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับพวกไปก่อนหน้านี้ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีความคืบหน้าไปบ้างและหลังจากนี้ไม่มีความจำเป็นต้องเชิญพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กับพวกมาให้ถ้อยคำอีก ส่วนกระแสข่าวว่ามีผู้ใต้บังคับบัญชาของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มาร้องเรียนกับคณะกรรมการชุดนี้ว่าเคยถูกทำร้ายร่างกายนั้นขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานหรือมีการเข้ามาร้องเรียนกับคณะกรรมการแต่อย่างใด ก่อนหน้านี้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานงานสืบสานประเพณีสงกรานต์รดน้ำขอพรผู้สูงอายุที่สมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมบอกถึงกรณีที่มีการนำหลักฐานกล้องวงจรปิดภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อแสดงว่าลูกน้องเป็นผู้เก็บป้ายชื่อหน้าห้องประจำตำแหน่ง ว่าทันทีที่รับทราบคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้สั่งการให้ลูกน้องเข้าไปเก็บของในห้องทำงานซึ่งเป็นของใช้ส่วนตัวเช่นเอกสารและพระพุทธรูปรวมถึงคืนรถประจำตำแหน่งทั้งหมด ทั้งที่ความจริงไม่จำเป็นต้องคืนก็ได้เนื่องจากยังไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาก็ยังถือว่าเป็นรองผบตรอยู่แต่เพราะเป็นคนมีวินัยเมื่อถูกสั่งให้ออกก็ต้องคืนของหลวงแต่ลูกน้องไม่ได้ปลดป้ายชื่อหน้าห้องทำงานและรายชื่อในเว็บไซต์แน่นอนและส่วนตัวจะไม่ไปตามหาว่าใครเป็นคนทำ ใครปลดก็ต้องมารับไปยืนยันว่าทำไปตามหน้าที่ไปตามกรอบของกฎหมายทุกคนต่างบอกว่าตัวเองทำถูกแต่สุดท้ายคนที่ตัดสินคือศาล ส่วนกรณีจะไปยื่นฟ้องพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฐานออกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนโดยมิชอบนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าขอเวลาพิจารณารายละเอียดอีกเล็กน้อยก่อนจึงยังไม่มีการยื่นฟ้องในสัปดาห์หน้าส่วนกรณีมีกระแสข่าวในระหว่างถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนจะลงสมัครรับเลือกตั้งสวนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาเนื่องจากมีประชาชนบางส่วนอยากให้เป็นผู้แทนเข้าไปทำงานแต่อย่างไรก็ยังไม่ทิ้งงานตำรวจแต่จะสมัครสวหรือไม่ขอดูอีกครั้งเพราะวันนี้อยู่ว่างๆยังมีพลังแข็งแรงอยู่ก็อยากทำงานให้ประชาชนหลายเรื่องเพราะตอนนี้ยังมีคนใต้อีกสิบสี่จังหวัดที่ยังให้กำลังใจอยู่จึงต้องสู้เพื่อไม่ให้คนใต้ผิดหวัง ส่วนกรณีคณะกรรมการสอบสวนของพลตำรวจเอกสราวุธการพาณิชย์ที่จะเริ่มประชุมในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าไม่รู้สึกหนักใจวันนี้ทุกคนต้องเดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเองซึ่งส่วนตัวได้ทำหนังสือคัดค้านกรรมการบางนายที่เป็นคู่ขัดแย้งไปแล้วส่วนพลตำรวจเอกสราวุธมองว่าเป็นคนทำงานตรงไปตรงมายืนบนหลังของความเป็นธรรมจึงไม่มีความกังวลอะไรส่วนกังวลหรือไม่ว่าจะถูกมองว่าใช้ประชาชนเป็นเกราะกำบังพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันว่าไม่ได้ใช้ประชาชนเป็นเกราะกำบังเพียงแต่ประชาชนไปที่ไหนแล้วได้ความเป็นธรรมคืนเขาก็ไปตรงนั้นจึงไม่ใช่ม็อบหรือมวลชนเป็นเพียงการให้กำลังใจซึ่งห้ามกันไม่ได้และส่วนตัวก็ยินดีรับจึงอยากฝากไปถึงชาวใต้ว่าไม่ต้องขึ้นมาอยู่บ้านให้กำลังใจก็พอแล้ว เพราะส่วนตัวไม่ได้เสียกำลังใจ วันนี้มีแต่ต้องยิ่งเดินหน้าให้เต็มที่ก็เป็นแบบอย่างให้พี่น้องชาวใต้ที่ไม่ชอบความไม่เป็นธรรม